ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wander Together ชวนกันตะลอนกับผมต้องชวนกันตะลอนอีกหนึ่งครั้งนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีในการผูกบัญชีของกรุงไทย ที่ชื่อว่ากรุงไทย next ที่เป็นแอปนะครับผมในการ รับเงินจากทางที่ลูกค้าชำระเงินเข้ามาและทางภาครัฐได้มีการอุดหนุนเงินส่วนตรงนี้เข้ามาให้กับเรา จะได้ทราบว่าเงินเข้าออกตอนกี่โมงกี่ยามบ้างนะครับผมและเงินของเราบางทีมีการโอนออกนั้นโอนออกไปเมื่อไหร่จะเป็นประวัติให้เรารับทราบและแจ้งเข้ามาทางไลน์ด้วย ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่เราใช้งานการตามปกติอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญการใช้งานตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะทำการเพิ่มบัญชีไลน์กับบัญชีของกรุงไทยให้สามารถส่งข้อมูลมาให้เราได้อย่างไร เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการผูกบัญชีกรุงไทยเข้ากับไลน์นะครับผมเพื่อให้มีการแจ้งเตือนในการรับโอนเงินจากทางฝั่งอ ของ สำนักงานกระทรวงการคลังนะครับผมที่จะโอนเงินให้เราทุกๆเช้าและทุกๆเย็นนั้น จะให้แจ้งผ่านทางไลน์ได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยให้ทุกท่านเข้าไปที่บัญชีกรุงไทยที่เป็นสีฟ้านะครับผมแบบนี้นะครับที่เป็นกรุงไทย next เข้าไปเลยนะครับผมจากนั้นทางระบบจะให้เรานะครับใส่รหัสผ่านถามว่าใครไม่มีเนี่ยให้เลือกไปที่บัญชีนะครับปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ กดไปที่บัญชีหนึ่งครั้ง ระบบจะให้เรายืนยันตัวตนโดยการใส่รหัสผ่านหกหลักเข้าไป เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมาปรากฏหน้าตาที่เป็นหน้าหลักแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านมาที่เครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะครับผมผมเพิ่มมาแล้วก็เลยมี ไลน์ Connect อยู่ตรงนี้ แต่เครื่องใดที่ยังไม่ได้ทำก็จะยังไม่มีนะครับ พอกดเครื่องหมายบวกเสร็จปุ๊บก็จะมีเมนูให้เราเลื่อนดู เราก็เลื่อนหาคำว่า ไลน์ Connect เสร็จแล้วกดเครื่องหมายบวกอยู่ตรงทางด้านขวามือ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยมุมตรงนี้จะมีคำว่าบันทึกอยู่นะครับผมดูตรงตำแหน่งของปากกาอยู่นะครับผมเมื่อท่านกดบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางระบบเขาก็จะกลับมาหน้าตาแบบนี้เหมือนที่เห็นตามที่ผมระบุตอนนี้เลย ให้เราจิ้มไปที่ ไลน์ Connect เลยนะครับนี่หากว่าใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีนะครับผมระบบจะให้เรากดยืนยันในการผูกบัญชี เราก็กดยืนยันไปนะครับผมระบบหัดระบบเขาก็จะขออนุญาตในการเข้าถึงสิทธิ์ข้อมูลในการเข้าถึงบัญชีของเราก็กดอนุญาตไปได้เลยนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยทุกๆ ครั้งที่มีการโอนเงินเข้ามาเข้าบัญชีของกรุงไทย ระบบจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับของผมก็เป็นในส่วนของร้านค้าจึงจะมีฟังก์ชันนี้นะครับผมทั้งหมดนี้นะครับเป็นบริการฟรีนะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายรายเดือนหรือว่าค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ ทำให้เราทราบว่าเงินเข้าออกตรงนี้นะครับผมมี เข้าเมื่อไหร่นะครับผมและมีการโอนออกเมื่อไหร่อย่างไรบ้างนะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆที่เราสามารถดึงข้อมูลส่วนตรงนี้เป็นที่เป็นบัญชีกรุงไทยนะครับผมส่งเข้ามาทางไลน์ของเราได้อย่างง่ายๆรู้ทุกทุกความเคลื่อนไหวนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็น ข้อมูลดีๆสำหรับร้านค้าที่เรามีบัญชีกรุงไทยกันอยู่แล้วนะครับผมมีการแจ้งการโอนเงินเข้าโอนเงินออกนะครับผมจะได้ง่ายในการตรวจสอบบัญชีสำหรับวันนี้หากว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์แชร์ให้กับทุกๆท่านที่ท่านรู้จักนะครับผม เราจะได้ไม่ตกเทรนนะครับผมและเราจะใช้โครงการที่ภาครัฐให้เรามานั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและไม่ต้องกังวลใจว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับผมจะมีมาถึงเราเมื่อไหร่เพราะว่าเมื่อไลน์แจ้งเข้ามานั้นแสดงว่าเงินเข้าบัญชีเราแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านในการรับชมครับ สวัสดีครับ